เมษาสุดปลื้มหลังนิว ชัยพลทำเซอร์ไพรส์ล่าสุดในช่อง YouTube ของนิว ชัยพลก็ได้ออกมาเผยคลิปบรรยากาศของการแต่งงานของนิวและเมษา โดยเป็นคลิปงานแต่งคลิปเบื้องหลังสุด exclusive ที่นี่ทีเดียว ซึ่งในคลิปก็จะเป็นการเรียงลำดับงานแต่งว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แฮปปี้กันขนาดไหน แต่เมื่อมาถึงจุดที่ทั้งคู่ต้องกินบัวลอย ทางทีมงานก็ได้เชิญผู้ถือบัวลอยเข้ามาในห้อง ทันใดนั้นเมษาถึงกับกรี๊ดลั่นห้องจนเสียงหลงเลยทีเดียว เมื่อพบว่าคนที่ถือถ้วยบัวลอยมานั้น เป็นพระเอกหนุ่มหล่อชื่อดังเบอร์ต้นๆของเมืองไทย อย่างณเดชน์คูกิมิยะ เมษาก็ได้พูดขอบคุณณเดชน์ที่มาร่วมงาน ในขณะที่ณเดชน์พูดว่าพี่นิวบอกว่าคุยกันตั้งแต่ประมาณสองปีที่แล้ว นิวพูดต่อว่าถ้าแต่งงานขอให้แบมา ขอบคุณมากเลยนะพี่ณเดชน์ก็ได้มอบถ้วยบัวลอยให้ เจ้าตัวบอกเลยว่ามือสั่น และได้ร่วมถ่ายภาพกันอย่างแฮปปี้ งานนี้เจ้าสาวดูมีความสุขสุดๆเลยทีเดียว ทำเอาคนอิจฉากันทั้งประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ